วันนี้นะคะบอกเลยว่าตื่นเต้นมากนะคะ เป็นอีก chapter หนึ่งของชีวิตกันเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน คือได้งาน part time นะคะ เป็น content creator แล้ว
She's a Mona Lisa. Everyone's lining up to see her. There must be something about her features.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบช่อง ladygunny อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าตื่นเต้นมากนะคะ เป็นอีก chapter หนึ่งของชีวิตกันเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน คือได้งาน part time นะคะ เป็น content creator แล้ว ก่อนหน้านี้นะคะ ใครติดตามกันในโซเชียลจะเห็นว่า เอ้ยกันเนี่ยทำร้านอาหารไทยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเรามองว่าเราอยากทำงานในสายที่เราเรียนมามากกว่านะคะ ก็เลยไม่ได้ทำร้านอาหารไทยแล้วนะคะ ก็เลยสมัครนะคะ แล้วก็ได้ทำ content creator นะคะ ซึ่งเป็น content creator ของบริษัทเฟอร์นิเจอร์นะคะ และวันนี้นะคะก็ได้โอกาสแล้วนะคะ ที่กันนี่จะพาทุกคนมาดูนะคะว่า หนึ่งวันในการทำงานของกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าวันนี้นะคะจะไม่ได้ทำเต็มวันนะคะ วันนี้จะทำเป็น สิบโมงถึงบ่ายสองเท่านั้นในอาทิตย์หนึ่งการทำสามวันนะคะ ทุกคนก็เลยอยากให้ทุกคนได้รู้ว่า เอ้ยเป็น content creator ที่อังกฤษเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนไปดูนะคะ คนไหนที่มาดูคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ให้ช่อง ladygunny เนี่ยฝากลงไปกดติดตามด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าวันนี้กันเนี่ยจะทำอะไรบ้างอะแต่ตอนนี้ก็คือยังเห็นว่าหน้ายังคะยังไม่เต็มนะคะ ก็คือเดี๋ยวแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปทำงาน ไปทำงานโดยการเดินนะคะ ก็คือเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งแล้วก็ประหยัดด้วยนะทุกคน โอเค ไปกันเลย โอเค ตอนนี้นะคะเราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน โอเค ตอนนี้นะคะถึงเวลาแล้ว เราก็จะเดินไปทำงานกันค่ะ โอเค ready go นี่นะคะก็เป็นห้องที่การต้องถ่ายงานนะคะ นี่ก็จะเป็นไฟไฟนะคะ นี่ก็เป็นกระดานนี่ก็เป็นฉาก นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์นะคะ และนี่คือโทรศัพท์นะคะ ประจำตัวนะคะ คือการต้องใช้โทรศัพท์นี้ในการถ่ายทำนั่นเองนะทุกคน เนี่ยวันนี้ก็โจทย์ที่ได้รับก็คือถ่ายทำในห้องนี้นะคะ โอเค ไปเริ่มกันเลย
Three hours later.
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือกลับมาห้องแล้วนะคะ วันนี้ทำแป๊บเดียวนะทุกคน แต่ว่าจะเห็นได้ว่าวันนี้คือแบบต้องใช้พลังมากเวลาถ่ายนะคะ ไม่ได้แบบถ่ายแบบง่ายๆนะทุกคน วันนี้ก็คือถ่ายไปห้าวิดีโอด้วยกันนะคะ แต่ว่าตัดไปแค่สามนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ไปทำงานอีกนะคะ ก็คือจะต้องตัดอีกสองอันไปส่งเขานะคะ ก็คืองานแต่ละวันก็ประมาณนี้แหละ ตอนแรกนึกว่าวันนี้จะได้ออกไปนอกสถานที่นะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยก็ได้ออกไปนอกสถานที่ก็คือไปบ้านจริงๆนะคะ แล้วก็ไปถ่ายในมุมบ้านอะไรอย่างนี้เนาะ แต่วันนี้จะเป็นถ่ายในสตูดิโอที่บริษัทนั่นเองค่ะ มันก็สนุกดีนะทุกคน เพราะมันเป็นงานที่เราถนัดนะคะ การรู้สึกว่าถ้าเราได้ทำงานอะไรก็ตามนะคะ ที่เราชอบเรารักนะคะ เราก็จะอินไปกับมันนะคะ แบบว่าทำแล้วมันก็แบบไม่ปวดหัวก็ happy นะคะ ในอนาคตนะคะ ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำที่นี่ต่อไปยาวๆหรือเปล่า หรือว่าจะทำที่อื่นเรื่องการทำงานที่แบบว่าทำยังไงให้ได้งานใช่ไหมกันก็อาจจะทำวิดีโอในการทำ ซี วี นะคะ แล้วก็มี portfolio นะคะ มาให้ดูนะคะ ถ้าใครอยากให้ทำนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ หรือว่าอยากถามอะไรสงสัยเกี่ยวกับทำ ซี วี ยังไงถึงจะได้งานในอังกฤษนะคะ สามารถทักมาถามส่วนตัวก่อนได้เลย แต่ว่ากันอาจจะทำคลิปเร็วๆนี้แน่นอนค่ะทุกคน คือที่อังกฤษอะทุกคนมันแบบว่าการสมัครงานใช่ไหม แบบการสมัครงานที่อังกฤษนะคะ มันไม่ได้ส่งแค่ที่สองที่แล้วถึงจะได้นะคะ กันนะคะ มีการส่ง ซี วี ทุกวันนะคะ ช่วงหนึ่งเลยนะ แบบช่วงแบบเกือบเดือนนะที่ส่งทุกวัน แล้ววันหนึ่งก็ส่งมากกว่าหนึ่งที่นะคะ แต่ความปังก็คืออะไรรู้ปะ <laughs> งานนี้นะคะ ได้เพราะว่าแบบเขารู้จักจากเพื่อนของเพื่อนนะคะ ก็คือมีเพื่อนแนะนำเราให้กับบริษัทเขา แล้วบริษัทเขาก็คือตอนนั้นขาดตำแหน่งนั้นพอดีก็เลยมาติดต่อกันนะคะไม่ได้เกี่ยวกับที่ส่งในเว็บเลย แต่ว่าที่ส่งในเว็บนะคะ ก็จะมี internship ในส่วนของ internship ที่การทำเนี่ย มันจะไม่ได้เงินนะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงไม่ได้เงินแล้วยอมทำนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเรียนจบมานะคะ ซึ่งปอตรีนะคะ เป็นเอกอิง ก็คือเป็นครูอิงมสวใช่ไหมคะ ก็คือการศึกษาตลอดชีวิตครูเอกอิงเนาะ มันก็จะไม่ตรงสายกับ content creator ที่กันต้องการจะทำที่อังกฤษใช่ไหมทุกคน เพราะฉะนั้นกันก็เลยรู้สึกว่าเราเนี่ยควรมีประสบการณ์นะคะ ที่นอกเหนือจากการเป็นอินฟลูเอนเซอร์ปกติอินฟลูเอนเซอร์ก็ยังทำอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะคะ ยังรับงานจากไทยบ้าง ถ้าใครอยากทำงานต่อที่นี่นะคะ ถ้าเป็นคนไทยแบบมาอยู่นี่แล้วแบบเอ้ยอยากทำงานต่อนะคะ เราทำได้ค่ะทุกคนอาจจะต้องพยายามเยอะหน่อยเพราะว่าการเป็น international ใช่ไหมอยู่ที่นี่เราก็ต้องพยายามมากกว่าคน local อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ พยายามเข้าร่วมกิจกรรมมหาลัยเยอะๆนะคะ อย่างเช่นเออเหมือนกันก็จะเข้าร่วมของเอ่อ uni job นะคะ ก็คือเป็น งานที่มหาลัยให้ทำนะคะ เราก็จะได้เพื่อนๆนะคะ เป็นชาวต่างชาตินะคะ ไม่ใช่มีแค่คนฝรั่งไม่ใช่มีแค่คนอังกฤษนะ ก็จะเจอเพื่อนอินเดียอะไรแบบนี้ เพื่อนจีนอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้มีconnection มากขึ้น ได้รู้จักอาจารย์ ได้รู้จัก staff ในมหาลัยนะคะ ซึ่งเป็นหนทางในการหางานในอนาคตนะคะ ถ้าเราไม่ได้ทำงานที่ทำในประเทศนี้นะคะ หรือว่า ไม่เคยเหมือนบางคนอาจจะเหมือนกันที่แบบจบแล้วมาเลย ก็ยังไม่ได้มีประสบการณ์ใช่ไหมทุกคนก็พยายามทำงานกับมหาลัยนะคะ แล้วก็อาจจะไปทำร้านอาหาร การทำงานร้านอาหารก็ทำให้ได้connection เพิ่มนะคะ เหมือนกับร้านที่กันเคยทำนะคะ ก็คือก็จะมีพนักงานที่เป็นฝรั่งนะคะ แล้วก็ได้ฝึกภาษาอ่ะหลักๆ ก็คือฝึกภาษานะคะ ถ้ามาอยู่นี่แล้วแบบไม่ได้ทำงานเลย หรือว่าไม่มีเพื่อนฝรั่ง ไม่มีเพื่อนต่างชาติเลยแบบคบแต่คนไทยอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ได้ฝึกภาษาเท่าไหร่นะคะ เพราะจริงๆ มาเรียนเนี่ยคือคณะอื่นกันไม่รู้นะ แต่ว่าคณะกันมันก็ไม่ได้เรียนเยอะขนาดนั้น มันจะหนักตรงงานนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้ communicate เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามหาโอกาสให้ตัวเองได้พูดคุย ได้สร้าง connection นะคะ connection เนี่ยสำคัญมากๆๆในการหางานนะทุกคน เพราะเพื่อนที่แนะนำกันให้กับบริษัทนะคะ ก็ไม่ใช่คนไทยนะคะ เป็นเพื่อนคนอินเดียนะคะ ที่อยู่ในคลาสเดียวกันเขา ซี วี เนี่ยก็ไม่ได้ทำครั้งเดียวแล้วได้เลยนะคะ ก็คือมีหลายเวอร์ชันมากๆที่แบบทำแล้วแก้ทำแล้วแก้ทำแล้วแก้ทำแล้วให้อาจารย์ดูอาจารย์เอาแก้ตรงนี้แก้ตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บสมมุติทำกิจกรรมหนึ่งเพิ่มอาจจะเป็นโปรเจกต์อ่ะโปรเจกต์ใครบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ทำพาร์ทไทม์อะค่ะพี่การแต่อยากได้งานที่นี่ทำไง ก็คือเขียนเขียนโปรเจกต์ที่เคยทำก็ได้โปรเจกต์จึ้งๆของเราที่ในชั้นเรียนอะเอาลงไปใน ซี วี นะคะ คือ ซี วี เนี่ยมันจะไม่รกเท่าไหร่นะทุกคน มันจะแบบของกันก็จะเป็นหน้าเดียวเลย แต่ว่าจะมีแบบ คิว อาร์ code อะให้สแกนทำเป็นใน Canva นะคะ แบบว่าเป็น portfolio ออนไลน์ feeling แบบ ก็เหมือน port ตอนเข้าคล้ายๆมหาลัยแล้วก็ใส่ผลงานใส่ผลงาน แล้วก็ในส่วนที่เป็นวิดีโอก็คือให้เขาสามารถสแกนได้แล้วก็ดูง่ายๆนะคะ เอ้ย เคยทำงานจากที่ไทยมาแล้วก็ทำตั้งแต่เนิ่นๆเลย แล้วก็ให้อาจารย์ช่วยตรวจนะคะ อาจารย์ที่นี่เขาก็จะน่ารักมากนะคะ แล้วก็มหาลัยที่นี่นะคะ เปิดโอกาสให้เราเนี่ย ได้แบบค้นหาตัวเองเยอะมาก มีกิจกรรมนู่นนี่นั่น มีแบบ job fair ต่างๆ เกือบทุกอาทิตย์เลยนะทุกคน ก็จะมีบริษัทนู่นนี่มาเปิดว่าแบบเอ้ยมีตำแหน่งงานหรือว่า Career Plus นะคะ จะเป็นแบบว่า องค์กรแบบเป็นส่วนที่ให้เราเนี่ยได้ปรึกษา ว่าแบบเอ้ย ซี วี อะไรยังไง ติดต่องานยังไงนะคะ จากที่มาอยู่ที่นี่นะก็รู้สึกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้ถ้าเราตั้งใจนะคะ พยายาม make effort เยอะๆนะคะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้นะคะทุกคน น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ คนไหนนะคะ มีคำถามเกี่ยวกับการมาเรียนต่ออังกฤษนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ทัก ไอ จี มาได้เลยนะคะ ไม่ต้อง เกรงใจนะคะ เดี๋ยวกันจะแชร์เท่าที่กันแชร์ได้นะคะทุกคน แล้วก็วันนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ฝากลงไปกดไลค์ให้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ใครอยากติดตามช่องทางอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok นะคะ หรือว่า Facebook นะคะ ก็กดติดตามได้เลยนะคะ TikTok ladygunny ยี่สิบแปด นะคะ Facebook ladygunny นะคะ TikTok ก็จะลงบ่อยหน่อยนะคะ จะเป็นคลิปสั้นๆ ใครแบบขี้เกียจดูคลิปยาวๆนะคะ ไปดูใน TikTok นะคะ ลงเยอะเหมือนกันแบบว่าช้อปปิ้งในอังกฤษเที่ยวในอังกฤษอะไรอย่างงี้เราก็จะลง TikTok โอเค วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย